ท่านผู้ชมนอกจากเราสิเห็นความสวยงามของหิน ที่เป็นแก้งหินแล้วก็หินที่ว่าวางเรียงรายตามธรรมชาติแล้วเนาะ เรายังเห็นนี่ท่านผู้ชม หาดทราย หาดทรายที่มีความสวยงามเนาะทรายนี่ขาวใสสะอาดเลย ก็ถือว่าเป็นหลายๆมิติเนาะที่เดินทางมามื้อนี้นี่ให้เราได้เห็นกัน ในส่วนของ น้ำเนาะเราพยายามที่จะ ตึกปลาตีเหยื่อตามแก่งต่างๆน่าเสียดายท่านผู้ชม แก่งเทิงๆน่ะเนาะหมู่เพื่อนของเราจากมาเลเซียเนาะตีลงไปปรากฏว่าฮุบเหยื่อกัดเหยื่อแต่ว่าบ่ถูกตาเบ็ด <laughs> ก็เลยเสียโอกาสไปแต่ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเวลาเรายังมีหลายอยู่ก็ให้ท่านผู้ชมได้ชมภาพบรรยากาศของการเดินทางของมา ของพวกเราในมื้อนี้และก็ท่านผู้ชมเห็นความสวยงามของธรรมชาติบ่ว่าจะเป็นเรื่องของป่าไม้ที่มีความตึบหนาและก็พวกแก่งหินต่างๆพร้อมกับหาดทรายที่มีความสวยงามที่เห็นอยู่ในปัจจุบันนี้เนาะ ตอนนี้เรามาฮอด จุดที่หมองหนึ่งที่ชาวบ้านเอิ้นกันนั่นคือเป็นพระลานหิน แล้วก็
เจ้าเอิ้นตลาดกลางม้า
ตลาดกลางม้า พระลานหินตลาดกลางม้าและในหมองนี้เนาะก็สิมีเอิ้นว่า หมองที่น้ำกัดเซาะต่างๆเป็นรูปเนาะเป็นรูปตามจินตนาการ และจึงชาวบ้านเขาเจ้าให้ความสำคัญนั่นก็คือว่าสิมีห้อยตีน หมองนี้เนาะ คือตัวนี้ นิ้วโป้ ซี่กลางนางก้อยเป็นห้อยตีนเป็นห้อยตีนกำซ้าย เจ้า ซึ่งเกิดจาก การกัดเซาะของน้ำในสมัยก่อนคือว่ามันผ่านมาหลายปี แล้วก็สิมีห้อยเป็นห้อยสนักห้อยตีนเป็นห้อยตีนเกิดตีนใส่เกิบขึ้นเมือ เนาะ ตามพระลานหินหมองนี้ แต่ว่าความเชื่อของชาวบ้านเขาเจ้าบอกว่าหมองนี้เป็นห้อยตีนเป็นห้อยมนุษย์เนาะ ห้อยตีนมนุษย์ในสมัยก่อน ตอนที่ว่าหินดังกล่าวนี่ยังเป็นดินอยู่ หลังจากการเหยียบไปแล้วเนาะตอนเป็นดิน และมีการเกินว่าเกิดการทับถมมาเรื่อยดินพัฒนาเป็นหิน ก็จะมี คงเป็นรูปหางของห้อยตีนอยู่ ก็เป็นจุดหมองนึงเนาะในการท่องเที่ยวของชาวบ้านเพิ่น แต่ว่า ในหมองนี้ท่านผู้ชมข้าพเจ้าเห็นความสวยงามหลายบ่ว่าจะเป็นเรื่องของพลานหินและก็ก้อนหินต่างๆสายน้ำ เนาะที่ไหลลดลั่นลงมานี่ก็ประกอบกับว่า เขาสิได้ยินเสียงคานของน้ำตกตาด เนาะดังมาตลอดเลย ก็ ตอนนี้เนาะบอกได้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างยากต่อการคาดเดา เพราะว่า โมงเวลาตอนนี้11โมงยังแต่อากาศอุณหภูมินี่ลดลงไปเรื่อยๆ ก็บ่ฮู้ว่า จากนี้ไปสิมีหยังเกิดขึ้นเนาะฝนอาจจะตกลงมาบ่หรือว่าสิมีขี้เฟื่อหรือว่าเมฆหมอกหัวสร้างตามที่ชาวบ้านเว้ามา ก็ บอกได้เลยว่าในมื้อนี้เนาะหลังจากเราเดินทางมาออกจากบ้านประมาณ7โมงเช้ามาฮอด11โมงเนาะในปัจจุบันก็ถือว่าเป็นเส้นทางในการท่องเที่ยวที่มีความเหมาะสมหลายสำหรับการย่างป่าและก็การสำรวจเนาะความสวยงามของน้ำตกตาดของลำเซลำห้วยดังกล่าวนี่ ต่อไปพวกเขาสิมีการเรียกว่า ตั้งแคมป์ในย่อมๆเนาะในการที่จะกินข้าวเนาะหรือว่าแคมป์น้อยๆเนาะในการกินข้าวเพื่อรับประทานอาหารสวย หลังจากนั้นก็สิย่างต่อไปอีกเป็นแก้งสุดท้ายเนาะของชาวบ้านกันเอาสิมีการเนาะกางเต็นท์แล้วก็จัดแจงเรื่องของบนอยู่บนนอน คืนนี้เฮาสินอนป่าเพื่อชมเพื่อนว่าความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติบ่ว่าสิเป็นภูผาป่าไม้สัตว์บกและก็สัตว์น้ำ แต่ว่าตอนนี้หิวข้าวกินข้าวกันซะก่อน
แน่ ถ้าอย่างนั้นสงสัย
สนับสนุนการเดินทางโดย